กูเองอะ
I want you, I need you, I love you. บัณฑิตเจ็บใหม่ พวกเราต้อง รวย รวย รวย
โค้ชมิกซ์จะเป็นคนที่แบบมาสอนคนโดยที่เขาเอา quote คำพูดต่างๆ จาก พวกแบบ Google มาไป search จากอินเทอร์เน็ตมาสอนคนอะไรเงี้ยคือในตัวของก๊อฟอะคือก๊อฟรู้สึกว่าการที่หยิบชิ้นงานของคนอื่นมา มันสามารถ เขาเรียกว่าอะไร inspire ได้เป็นแรงบันดาลใจได้ แต่ว่ามันต้องหยิบมาแล้วปรับเปลี่ยน หยิบอันนี้มาปรับเปลี่ยนแล้วผสมให้เกิดเป็นสิ่งใหม่อะไรเงี้ย ก๊อฟเชื่อในการปรับแล้วทำให้เกิดสิ่งใหม่มากกว่าการที่จะไปลอกงานคนอื่นมาครับ
ใน ซีรีส์เรื่อง The Graduate เนี่ยผมรับบทเป็นจ๊อบครับจ๊อบก็จะเป็นนักเขียนออนไลน์ที่เมื่อก่อนเคยเขียนหนังสือแล้วก็ถูกตีพิมพ์เป็น bestseller เลย เคยมีชื่อเสียงมากๆสมัยก่อน แต่ว่าพอเรียนจบมาปุ๊บเผชิญปัญหาตรงที่ว่าตัวเองเขียนงานไม่ออก ก็เลยต้องพยายามหา inspiration ใหม่ๆ เพื่อที่จะมาเขียนงาน แล้วก็ไป บรรจบลงตรงที่ว่าตัวจ๊อบเนี่ยตัดสินใจจะเขียนซีรีส์วายทั้งที่ตัวเองไม่มีความชอบหรือไม่มีความสนใจทางด้านซีรีส์วายเลย แล้วก็จะเกิดปัญหา ยุกยิกจุกจิกมากมาย
คุณเลิกลูบสักทีได้ไหม แล้วผ้ามันก็คุ้มแล้วคุณนึงก็รู้ผมหยุดมองไม่ได้เลยคุณทำอะไรของคุณอยู่ใต้ภายใต้ผ้านั้น
<laughs> โอเค ไม่คือเสื้อมันใส่คือเสื้อมันลำบากคือเสื้อมันลำบากครับ ก็ได้แหละครับ ผมว่าบทบาทของจ๊อบเนี่ย มันไม่ค่อยต่างจากผมเลย มีความเป็นผมอยู่ประมาณ ถ้าสมมุติว่า100เต็ม100ก็น่าจะประมาณ 95%ได้ครับ ครับผมประมาณนี้ครับ
ก็สำหรับทิชารับบทเป็นเมษาค่ะสำหรับเมษาก็เป็น beauty blogger อันนี้ก็เป็นในส่วนแรกเลยที่รู้สึกว่าเหมือนกัน แล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขามี passion ได้ง่ายอะไรเงี้ยแล้ว <laughs> ตั้งใจฟังเนาะ <laughs> แล้วก็เอ้ยลืมเลยอ่ะคุณ นั่นแหละแล้วชาก็เลยรู้สึกว่าเออพอได้มาเล่นอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าตรงนี้อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เรา เข้าถึงตัวละครได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าพอเขาสนใจในสิ่งที่เราเคยทำมาก่อน หรือว่าทำในสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนเนี่ยพอไปเข้าบทพอไปพูดอะไรเงี้ยเราไม่ได้ต้องทำความเข้าใจกับบาง dialogue มากนะคือเราเข้าใจว่าตัวละครเนี่ยเขาพยายามจะสื่อพยายามจะทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เข้าใจเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ตัวเมษา เขาเป็นคนที่สุดโต่งไปซะทุกอย่าง คือทำอะไรก็จะทำสุด แล้วก็ต้องการเป็นที่ยอมรับ ต้องการเป็นแบบเป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่มีคนสนใจมากๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกกระโจนลงไปในทุกอย่างอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือชาก็ต้องมาทำการบ้านว่าอะไรที่ทำให้เขาแบบว่ากล้าที่จะทำยอมที่จะแลกเพื่อให้ได้สิ่งที่ได้มาอะไรเงี้ย
บัณฑิตเจ็บใหม่คือจริงๆอะก๊อฟชอบชื่อซีรีส์มากเลยนะเพราะว่า คือตอนแรกแบบเฮ้ยคิดได้ไงวะบัณฑิตเจ็บใหม่แล้วแบบทำโลโก้เป็นแบบบอใบไม้แบบหักด้วยอะเหมือนแบบว่าแบบเหมือนคนเดินสะดุดอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีมาก เพราะว่าด้วยชื่อเนี่ยมันชัดเจนมากๆเลยว่ามันเห็นความหมายทั้งหมดเลยว่าอ๋อฉันเป็นบัณฑิตเพิ่งจบใหม่นะแต่ว่าฉันได้มีประสบการณ์ในการ ทำนั่นนู่นนี่มาแล้วก็ได้ล้มได้เจ็บอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามัน เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากที่ดีมากอันหนึงแล้วก็ ชี้ชัดเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับพอสมมุติว่าเราจบใหม่มา เราสิ่งที่เราต้องการจะทำคือทำตามความฝันทำตาม passion ต้องการหาเงิน ล้วนอะไรก็ตามที่เราตั้งเป้าไว้แล้วว่าเราจะทำมันจะต้องมีความผิดหวังแต่ความผิดหวังนั้นจะทำให้เราเติบโตและเรียนรู้ครับ
ถ้าให้มองจากตัวละคร ที่เราได้รับอะไรเงี้ยมองเข้าไปนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้าง big deal สำหรับเด็กคนหนึ่งเหมือนกัน มันเคว้งเลยอะจบมาแล้วแบบไม่รู้จะทำอะไร แล้วทุกคนก็พยายามถามว่าจะไปทำอะไรจบมาแล้วอะไรเงี้ยเพราะมันว่างแล้วไงมันต้องไปเรียนใช่ปะคุณเครียดป่ะตอนคุณจบใหม่ๆ
เครียดนะก็โอเคผมว่าผมก็เครียดอยู่ เพราะว่าพ่อแม่ที่บ้านชอบถามว่าจบมาแล้วจะทำอะไรลูกจบมาแล้วจะทำอะไร เราก็เชื่อมั่นว่าเราสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือสิ่งที่เรา มี passion แล้วเราก็อยากทำมันจริงๆก็เลยอยากจะพิสูจน์ให้พ่อแม่ครอบครัวรู้ว่าเราทำได้ครับ
ทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าเรามองใครที่แบบว่าเฮ้ยเขาประสบความสำเร็จแบบ จะรวยจะแบบประสบความสำเร็จในเชิงการสร้างแบรนด์อะไรก็ตามอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ อีลอน มัสก์หรือว่าแบบมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อกับเองอะไรเงี้ย ในการที่เขาแบบสามารถแบบเขาเรียกว่าไงอะ เอาง่ายๆไม่ต้องไปถึงแบบพวกแบบ สตีฟ จ็อบส์ก็ได้เอาคุณพ่อกับที่แบบเขาสามารถ เลี้ยงเรามาโตขึ้นมามี พี่น้อง5คนส่งลูกเรียนอินเตอร์ทุกคนเลยอย่างเงี้ยแค่นั้นเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเขาแบบสุดยอดทำได้ไงโรงเรียนอินเตอร์มันเป็นแบบหลักล้านต่อปีอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำได้ครึ่งหนึ่งของเขาเราก็รู้สึกแบบดีใจแล้วอะไรเงี้ยถ้าในวันที่เรามีลูกนะอะไรเงี้ยครับก็ น่าจริงๆแล้วอาจจะมองคุณพ่อเป็นตัวเป็นแรงผลักดันด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องบัณฑิตเจ็บใหม่ด้วยนะครับก็เป็นซีรีส์หนึ่งซีรีส์วัยรุ่นที่มีความสนุกสนานมีความตลกแล้วก็มีความตลกปน dark ๆนิดๆอะไรเงี้ย แต่ว่ามันสอดแทรกไปด้วยการ สอนของเรื่องประสบการณ์ในการที่เราเรียนจบมาแล้วเราจะทำอะไรเราจะต้องเจ็บแบบไหนเราจะต้องทำยังไงมีประสบการณ์แบบไหนเพื่อจะ ไปเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้นะครับก็เป็นซีรีส์ที่ให้ความรู้ด้วยแล้วก็สนุกด้วยครับยังไงก็ฝากซีรีส์บัณฑิตเจ็บใหม่ด้วยครับผม
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับ ซีรีส์ The Graduate บัณฑิตเจ็บใหม่ทุกวันพุธ2ทุ่มตรงดูได้แล้วบน LINE TV เท่านั้นครับ
ใครอยากเป็นคนรวย กูเองอะ